さあ、やるとしようか。ついてこれるか。見てた。私は甘くないぞ。私は常に真剣なんだよ。これはどうかな？
โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะครับผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผม ก็เพิ่งมีตัว teaser ของตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ก็คือเรลี่หนุ่มนั่นเองนะครับ ตัวละครสายวิ่งสีน้ำเงินนะครับผมซึ่งเป็นตัวชนะทาง meta ในปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจากตัว teaser ที่หลุดออกมาเนี่ย ความสามารถของเรลี่หนุ่มเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาดูการที่การโจมตีปกติของเรลี่หนุ่มนะครับผมจะสังเกตได้ว่าฮิตที่ 3 จะเป็นการโจมตีหลายฮิตนะครับผมแต่ว่าช่วงระยะการโจมตีมันดูค่อนข้างสั้นนะครับในฮิตที่ 1 กับฮิตที่2นะครับผมแต่ฮิตที่ 3 ค่อนข้างน่าจะดีนะครับผมแต่อย่างเงี้ยเราต้องมาดูนะครับว่าตอนที่เจออาคาอินุนะครับผมเราสามารถประชิดตัวและสามารถโจมตีฮิตที่ 3 ได้เลยหรือเปล่านะครับผม ส่วนอันต่อไปนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นเหมือน character หรือว่าเป็น trait ประจำตัวของเรลี่ไปแล้วนะครับผมก็คือการ perfect dodge นะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูนั้นติด stun นะครับผมแล้วก็ warp ไปข้างหลังนะฮะแต่รอบนี้พิเศษหน่อยนะครับก็คือ warp ไปข้างหลังแล้วก็โจมตีศัตรูเป็นวงกว้างด้วยนะครับผมก็คืออารมณ์ประมาณน่าจะระยะประมาณของแชงเคาน์เตอร์นะฮะ damage ใส่ศัตรูรอบวงเลยทีเดียวนะครับผมรอบนี้ อันต่อไปน่าจะเป็น skill แรกของเรลี่นะครับผมก็คือการ warp ไปฟันข้างหน้านะครับผมจะมีลักษณะท่าคล้ายๆกับท่า perfect dodge นะครับที่จะ warp ไปข้างหลังแล้วก็กวาดรอบตัว แต่นี่จะ warp ไปข้างหน้าแทนแล้วก็ฟันรอบตัวใส่ศัตรูนะครับศัตรูจะไม่ติด stun นะครับ ส่วน skill ที่ 2 ของเรลี่นะครับผมจะเป็นการฟันออกไป 2 ทีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะครับผมต้องเข้าไปดูกันในเกมทีนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผมแต่จากที่ดูในนี้ก็คือคิดละครึ่งหลอดนะครับผมก็อาจจะแรงก็ได้นะครับผมข้อดีของ skill นี้ก็คือการปล่อยระยะไกลนะครับผมแล้วก็ทำให้เกิด stun ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิด stun เป็นระยะเวลานานน่าจะโกงพอใช้ได้อยู่นะครับ skill นี้ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิเคราะห์ teaser ของเรลี่หนุ่มนะครับผม ก็มันจะเก่งไม่เก่งยังไงก็ต้องไปดูใน trait ของตัวละครมันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่มันเข้ามาแล้วนะครับผม ซึ่งก็ยังไม่สามารถตอบได้ตอนนี้นะครับว่ามันเก่งไหมแต่จากที่ดูจาก skill แล้วมันก็น่าจะเก่งนะครับผม ถ้าไปอยู่ในมือกับคนที่ Perfect Dodge เก่งๆ น่าจะโหดมากๆเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน